สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ AdminPong ตอนนี้ผมอยู่กันที่ร้าน Speed Computer ที่ห้าง Fortune นะครับ เยาหันไหมล่ะนะครับ Fortune ละกันนะครับ เรียกว่าวัยรุ่นยุคนี้ต้องเรียกว่า Fortune Town รัชดาไอทีมอก็ว่ากันไปนะครับ สำหรับนะครับคนที่กำลังจะ จัดสเปค PC อยู่นะครับ แน่นอนว่าเลือกใช้เป็น CPU Intel ก็บอกเลยว่าเรื่องของตัวความแรงความลื่นแล้วก็ความเสถียรเนี่ย จะเต็มแน่นอนนะครับ แล้วก็ในตอนนี้จะมีตัวโปรโมชั่นด้วยกับ Intel ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยค่อยๆพาไปชมก็แล้วกันนะครับ ขั้นแรกก่อนมันเป็นไลฟ์เนาะผมขออนุญาตเช็คสัญญาณภาพแล้วก็เสียงก่อนนะครับ ระหว่างนี้เพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็บอกกันได้เลยนะครับ ขอเช็คสักครู่หนึ่งน่าจะโอเคนะครับ ผมก็ Live ทั้งบน Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นะครับ หน้าตาร้านก็ประมาณนี้แหละนะครับเรียกว่าก็ใหญ่โตแล้วก็ครบครันเลย มีทั้งฝั่งที่เป็นแบบ PC นะครับ แล้วก็พวก accessory ต่างๆรวมไปถึงฝั่งนู้นก็จะมีโน้ตบุ๊กด้วย เดี๋ยวปิดท้ายผมพาไปชมกันนิดนึงแล้วกันว่ามีประมาณไหนนะครับ โอเค เข้ามาในร้านนะครับ เราก็จะเจอกับนี่เลยนะครับ โปรเด็ดโดนใจ for real gamer นะครับ เรียกว่าถ้าใครช่วงนี้เนาะกำลังจะเลือกซื้อนะครับ จัดสเปค PC นะครับ PC DIY นะครับ ทางร้าน Speed เนี่ยเขาก็จัดเอาไว้แล้วพร้อมกับทำโปรโมชั่นด้วย เรียกว่าราคาปกติเท่าไหร่นะครับ ทางร้านเนี่ยลดราคาไปเลยยกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ปกติ 14,998 15,000 แล้วกันนะ ตอนนี้เหลือ 13,690 นะครับ แล้วก็ช่วงนี้เรียกว่าหลายคนเนี่ยน่าจะกำลังสนใจในการที่จะ ซื้อคอมใหม่หรือว่าอัปเกรดคอมใหม่นะครับ เพราะว่ามีเกมใหม่เข้ามาหลายเกมเลย ฉะนั้นแล้วคอมพิวเตอร์ที่แรงก็สำคัญนะครับ เดี๋ยวผมพามารีวิวแต่ละเซตอันนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะ แต่ขออนุญาตพามาดูตัวโปรโมชั่นก่อนช่วงนี้นะครับ นี่เลย เมื่อซื้อนะครับ โปรเซสเซอร์เนี่ยตัว CPU นะครับ Intel 74 73 72 นะครับทั้งตัว Core i9 Core i7 หรือว่าตัว Core i5 ก็รับไปเลยนะครับกับเสื้อ T-shirt Intel เรียกว่าเฮ้ยของพรีเมียมแบบนี้ ไม่ได้มีมาบ่อยนะครับ ถ้าใครเป็นแฟน Intel ผมบอกเลยว่าของต้องมีเลยตัวนี้ ก็เรียกว่าเป็นโปรโมชั่น เล็กๆ น้อยๆละกันที่ ซื้อ CPU แล้วก็จะได้เสื้อกลับไปด้วยนะครับ เสื้อก็โอ้ เสื้อ Intel เขาทำดีนะครับ คือผ้าอย่างดีเลยใส่สบาย แล้วก็ ใส่ไปไหนก็ดูเท่ดู cool นะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีเรื่องของตัวข้อมูลต่างๆด้วยกันนะครับ ในส่วนของตัว CPU ด้วยแบบนี้ คือแต่ละร้านเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไร standee เหรอนะครับ ตรงเนี้ยอยู่นะครับ ทำให้เราเนี่ยเห็นถึงข้อมูลต่างว่าเราจะเลือกซื้อเป็น Core 9 ตัวไหน Core 7 อะไรนะครับ Core 5 ก็มีเหมือนกัน หรือว่า Core 3 ก็ได้ ถ้าตามช่วงราคาเนี่ยผมขออนุญาตนะครับ ดูตามนี้ก็แล้วกันนะ ตอนนี้ถ้ายกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นตัว Core i9 14900K เนี่ยอยู่ที่ 21,900 บาท จะบอกว่าเป็น CPU ที่แรงที่สุดเลยก็ว่าได้สำหรับในส่วนตัว consumer นะครับ มีทั้งตัวรหัสที่เป็น F ก็มีนะครับ KF ก็มีF ก็คือไม่มีการ์ดจอ on chip นะครับCore i3 อย่างเช่นตัว Core i3 1400 ละกันนะครับ 8,590 บาท หรือว่าตัว Core i3 14100 5,900 เผื่อกรณีบางคนเนี่ยจะซื้อเฉพาะ CPU ไปอัปเกรดเองก็ทำได้ หรือว่าจะจัดเซตใหม่เลยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ โอเค คราวนี้ผมพามาดูตัว คอมเซตดีกว่านะครับ แต่ละอันขออนุญาตขยับจะได้ถ่ายง่ายๆนะครับ แล้วก็ให้ทีมงานเนี่ยต้องอาจจะย่อลงไปด้วยนะครับ ขอเริ่มจากตัวเซตแรกก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ นักเรียนนะครับ นักศึกษาที่อาจจะ งบประมาณไม่สูงมากนะครับ แต่ว่าอยากได้คอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งนะครับ เป็น Core i3 13100 อาจจะไม่ใช่ 74 นะพูดตามตรง แต่บอกเลยว่าความแรงความลื่นเพียงพอต่อทุกๆการใช้งานแล้ว แล้วก็เล่นเกมออนไลน์ได้นิดหน่อยนะครับ แรม 16 กิกนะครับ เป็นแบบ DDR4 นะครับ แล้วก็ตัวเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็น H160M ของทาง ASUS Prime SSD อยู่แล้วยุคนี้นะ500 กิกเป็นตัว Blue Gen 4 มีตัว Power Supply นะครับ Thermaltake 550 วัตต์นะครับ 80 พัท แล้วก็มีตัว เป็นเคสของเขานะ MSI เบสเซ็ตเนี่ยและการรวมกันแล้วเนี่ยอยู่ที่ 14998 แต่ว่าร้านสปีดลดราคาเอาไว้นะครับ เหลือ 13,690 อันนี้เผื่อว่าถ้าใครเนี่ยแบบ อนาคตจะอัปเกรดตัวการ์ดจอก็ทำได้นะครับ แต่ในวันนี้อาจจะแบบมีงบประมาณหมื่นต้นๆก่อนละกัน แต่ถ้าใครคิดว่า ซื้อคอมเซ็ตทั้งทีต้องเล่นเกมได้ลื่นทันทีเลยณวันนี้นะครับ แล้วก็งบเนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน 30,000 บาท ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ เป็นตัว Core i5 1412400F นะครับ แน่นอนตัวนี้จะเป็นเรียกว่าการ์ดจอไม่มีนะครับ แต่จะใช้เป็นการ์ดจอแยกอย่างเดียวเท่านั้น แล้วแต่คนเนาะอันนี้ผมว่า เพราะว่าจุดเด่นของตัวที่เป็นรหัส F แล้วกันนะ ราคาเนี่ยมันก็จะถูกกว่าประมาณหนึ่งนะครับ นิดหนึ่งนะ แล้วแต่คนจริงๆนะต่อมาก็จะเป็นตัวบอร์ดนะครับ เป็น B760M ASUS Prime นะครับ RAM 32 Corsair รู้เรื่องไปเลยนะครับ เหลือเฟือ การ์ดจอเป็น RTX 4060 Ti ของ Galax นะครับ ดีตัวนี้แรงแน่นอนSSD 51 500 กิกนะครับ ของ WD Blue Power Supply เป็น Thermaltake 650 วัตต์จำเป็นนะ เพราะว่าต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดสำหรับตัวการ์ดจอแยกไว้หน่อยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันก็ 29,590 บาท ผมว่าโอเคนะกับเซตนี้เลย ถัดมานะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะ ย่อลงมาหน่อยนะ ตัวนี้เผื่อว่าถ้าใครเนี่ยซื้อทั้งทีอยากได้ CPU ที่มันเป็นเบอร์ล่าสุดเป็น gen ล่าสุดนะครับอย่างตัว Core i5 14400F เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ ราคาต่างจากตัวเมื่อกี้เนี่ยอยู่ที่ 3,000 บาทโดยประมาณนะครับ ความต่างหลักเนี่ยก็จะเป็นตัว CPU ถ้าถามผมนะถ้างบเหลืองบไปถึงได้ 32,000 ซื้อตัวนี้ก็ได้ แต่ถ้าคิดว่าไม่อยากเกิน 30,000 เลย ผมว่าไปตัวเมื่อกี้นี้ 29,590 บาทก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค แต่ว่าถ้าใครนะครับ อยากได้อะไรที่มันแรงกว่านั้น กับการที่เพิ่มงบอีก 5,000 บาทนะครับ เป็น Core i5 14500 ก็แรงไปอีก1 step นะครับ แล้วก็ได้ตัวการ์ดจอนะครับ เป็นตัวแรงกว่านะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัว OC ด้วย ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ความต่างผมว่าก็ถ้าใช้อย่างทั่วไปไม่รู้สึกหรอกพูดตรงๆนะ แต่ว่าถ้าเราเอาไปเล่นเกมเนี่ย frame rate ก็จะได้มากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ตัว CPU ก็จะมีเรื่องของการทำงานแบบ multitasking มากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ส่วนว่าถ้าใครแบบโหงบแบบโอเคเลย 50,000 บวกขึ้นไปนะครับ สัก 57,000 9,000นะครับ เป็น Core i7 1470F นะครับ การ์ดจอเป็น 4070 ตัวนี้ ASUS นะครับ RAM 32 Corsair นะครับ บอร์ดของ ASUS เหมือนกัน B760M SSD 51 500 GB นะครับ แล้วก็มีในส่วนตัวเคสของ ASUS TUF ด้วยซึ่งเคสสวยมากนะครับแล้วก็จะมีตัว Cooling ตัว CPU นะครับด้วย สวยๆไปเลยนะครับเรียกว่าพรีเมียมเลยเคสดูดีมากๆสำหรับตัว TUF ตัวนี้ผมจำได้นะครับ579ก็ได้นะ หรือสุดท้ายนะครับจะเลือกเป็นตัว ที่เขาจัดเอาไว้นะครับราคา 61,490 บาทเป็น i7 เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ไม่มีรหัส F หมายความว่าจะมีการ์ดจอที่เป็น UHD นะครับ แล้วก็บอร์ดเป็น MSI Z790 RAM 32 Corsair แล้วก็ตัวการ์ดจอเป็น MSI นะครับ 400 ตัว Super นะครับ OC ด้วย SSD 1 TB แล้วก็เป็นเคส MSI นะครับ แล้วก็เป็น Cooling MSI ด้วยเป็น Power Supply MSI ด้วยนะครับเรียกว่า มัน2ชุดเนี่ยต่างกันที่หลักๆคือเป็นสายไหนสาย ASUS นะครับหรือว่าเป็นสาย MSI ก็สามารถเลือกกันได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะแอบแรงกว่านิดนึงนะ โดยรวมประมาณนี้นะครับซึ่ง ผมพามาดู ตัวเคสข้างหน้านิดหนึ่งก็แล้วกัน จะบอกว่า เราดูไว้เป็นแนวทางได้กับ6เซตเมื่อกี้นี้แต่เราเองเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตัวเคสนะว่าจะเลือกสีขาวสีดำแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ได้หมดเลย ราคาเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เรา แล้วแต่ความแบบ สวยงาม ออปชั่นหรือว่าการปรับแต่งบางอย่างแล้วก็ขนาดด้วยนะครับ ส่วนตัว CPU นะครับ ด้านนี้เลย ล่างๆหน่อยนะครับ จะบอกว่าร้าน Speed Gaming นะครับ Speed Computer ที่นี่เนี่ยของข้าวของเขาเยอะมากๆเราเองเนี่ยสามารถที่จะเลือกเอาเข้าเอาออกได้สมมุตินะ เราเลือกเป็นตัว Core i5 เราอยากได้ตัวการ์ดจอนะครับ ของ Zotac ยกตัวอย่างแล้วกันนะ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่จะบอกว่า เราเองเนี่ยมีอิสระในการเลือกนะครับ SSD เหมือนกันนะครับถ้าคิดว่า500 กิกไม่พอนะครับเราจะเลือกเป็นตัวความจุมากกว่านี้ก็ได้จะเลือกเป็นแบบ แรมมาตรฐานไหนล่ะ DDR4 หรือว่า DDR5 นะครับ จะเลือก RGB ไหมสำหรับตัวแรมก็ทำได้เหมือนกัน ก็คือข้าวของเยอะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะคุยกับร้านได้ว่าเราอยากจะเพิ่มแรมอีกอยากจะเพิ่ม storage SSD ก็สามารถทำได้นะครับเนี่ยเห็นไหมของเยอะเลย เลือกซื้อได้ตามสะดวกนะครับนอกจากนี้ร้านสปีดที่นี่นะครับ ไม่รู้กล้องแพนไปหรือยังนี่เลยเขาก็จะมี อุปกรณ์ต่อพ่วงอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นตัวมอนิเตอร์นะครับเนี่ย MSI ตัวใหม่ตัว modern นะครับ โอ้ยวางข้างหน้านะ MSI นะครับ ซื้อ shelf ด้านหน้าหรือเปล่านะ แน่นอนเลยนะครับ <laughs> โอเคนะจะเห็นว่า ข้อของอีกเยอะที่เราจะเลือกซื้อประกอบกับตัวที่เป็น PC Set ของทาง Intel เขานะครับ จะเลือกจอเนี่ย จอหลัก 2,000 กว่าบาทก็มีแบบนี้นะครับ 5,000 10,000ก็มีแล้วแต่ตัวสเปคนะครับ หรือว่าเนี่ย NUC Mini PC ที่เป็น Intel ก็มีเหมือนกันนะครับ ภายในพาดูนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ พาชมหน่อย ก็จะมีจออีกหลาย ๆ แบรนด์นะครับ มากมายเลย จอโค้ง จอเฮิร์ตสูงๆนี่แล้วแต่ นะครับ พวกชุด gaming อีกนะครับ อย่างเช่นเมาส์คีย์บอร์ด จอยนะครับ ยี่ห้อต่างๆ ก็แล้วแต่ตามการ ใช้งานของเราเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าใครสนใจจะซื้อ PC ประกอบ PC DIY นะครับ สามารถมากันที่ร้าน Speed Computer กันได้นะครับ Fortune ชั้น 4แล้วก็อย่าลืมตัวโปรโมชั่นด้วยนะครับ โปรโมชั่นเองก็ถือว่า เป็น ของพรีเมียมนะครับ ที่ไม่ได้หาได้ทั่วๆไปกันแล้วกันนะ ย้ำเลยนะครับ เมื่อซื้อ โปรเซสเซอร์หมายความว่ายังไง จะซื้อเป็นแบบ จัดสเปค PC ก็ได้นะครับ หรือว่าจะซื้อ CPU Intel ตัวเนี้ยนะครับ ไปอัปเกรดที่บ้านด้วยตัวเองก็ทำได้เหมือนกัน Gen 14 Gen 13 Gen 12 จะว่าไปก็ cover ทั้งหมดแล้วแหละนะครับ ทั้งตัว Core i9 Core i7 หรือว่าตัว Core i5 เสื้อเองก็มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ ยังไงก็สนใจรีบกันหน่อย เดี๋ยวของจะหมดซะก่อนนะครับ โอเค คราวนี้ผมขออนุญาตแวบพามาดูข้างๆอีกนิดนึง เป็นร้าน Speed เหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาเองก็เป็นแบบ Speed Power Store เลย ก็คือเป็นร้านที่ Exclusive นะครับ เฉพาะตัว Intel เรียกว่าถ้าใครมองหาโน้ตบุ๊ก CPU Intel รุ่นต่างๆนะครับ สามารถมาชมกันที่ร้านนี้ได้ ครบเลยนะครับ ทุกแบรนด์ เรียกว่าทุกแบรนด์แล้วก็เกือบทุกรุ่นกันแล้วกันนะ ผมว่ามากกว่านี้ก็หาได้ยากแหละที่มี โน้ตบุ๊ก CPU Intel ได้ขนาดนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมมาสรุปตรงนี้กันหน่อยดีกว่า สำหรับคอมเซ็ต Intel นะครับ มีให้เลือกหลากหลายสไตล์นะครับ ทางร้าน Speed Gaming หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาเองก็ได้จัดเอาไว้แล้ว ถ้าใครสนใจมาสอบถามกับเจ้าหน้าที่ที่ร้านกันได้นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วเราดู เซตต่างๆเนี่ยเป็นแนวทางได้ หรือจะซื้อตามนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะลองจัดสเปคเอง ทางร้านเองก็มีตัวเลือกให้เลือกเยอะเหมือนกัน เห็นไหม เรียบเลยนะครับ โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าจะซื้อคอมใหม่ จะจัดสเปคคอมใหม่ PC DIY นะครับ อย่าลืมเลือก CPU เป็น Intel แล้วก็มาที่ร้าน Speed Computer ด้วยนะครับสำหรับใน Live นี้นะครับ AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ